พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทราสถิตมหาสันติคีรีมีโอกาสมาเที่ยวดอยแม่สลอง ไม่ลืมที่จะขึ้นไปสักการะพระมหาเจดีย์สมเด็จย่าที่นี่ค่ะ ช่วงที่เราไปบรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบ ดูเหงาเงานิดนึง เพราะเจอนักท่องเที่ยวเพียงสองกลุ่มแล้ว แต่ละคนก็มาแป๊บๆแล้วก็ไปทิ้งไว้เพียงความเวิ้งว้าง มีตื่นเต้นเล็กน้อยกับรถตู้นักท่องเที่ยวคันหนึ่งที่ขับขึ้นเนินชันไม่ไหว รถถอยรูดลงมาน่ากลัว ทำเอาเราใจเสียไปเลย เพราะขากลับจุดที่จะต้องตั้งหลักดีๆ ทางโค้งเกือบจะหักศอกขึ้นเนินที่ค่อนข้างชัน อ้าว แต่พอเราขับขึ้นไปก็ไม่เห็นเป็นอะไร ชิวๆแสดงว่ารถตู้คันนั้นอาจจะบรรทุกน้ำหนักเกิน หรือคนขับพลาดอะไรถึงได้ถอยดอยลงมาตั้งลำใหม่ ทีนี้เร่งเครื่องซะเสียงดังลั่นดอย พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทราสถิตมหาสันติคีรี สร้างเสร็จเมื่อราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นเจดีย์แบบล้านนาประยุกต์ สร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จย่า ในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลภายในพระบรมธาตุเจดีย์ถูกแบ่งออกเป็นสามชั้น ชั้นที่หนึ่งเป็นห้องโถงโล่งมีบันไดสองฝั่งเพื่อเดินขึ้นไปชั้นบนชั้นที่สองเป็นที่เก็บอัฐิส่วนหนึ่งของสมเด็จย่า ให้เราได้สักการะชั้นที่สามชั้นบนสุดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทราสถิตมหาสันติคีรีตั้งอยู่บนยอดดอยสูงสุดของแม่สลอง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล จึงชมวิวทิวทัศน์ได้กว้างไกลเห็นทิวเขาสลับซับซ้อนของดอยแม่สลองสวยงาม และยังสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าและทะเลหมอกได้อีกด้วย การเดินทางห่างจากหมู่บ้านสันติคีรีประมาณ สี่ กิโลเมตร มีถนนลาดยางตัดขึ้นไปตลอดแต่ค่อนข้างสูงชันและคดเคี้ยวแต่รถเล็กก็ไปได้แน่นอนอยู่ที่คนขับอย่างเดียว ดอยแม่สลองจากตัวเมืองใช้เส้นทางเชียงรายแม่จันยี่สิบแปด กิโลเมตร เลยจากอำเภอแม่จันไป หนึ่ง กิโลเมตร มีทางแยกซ้ายไป ยี่สิบสาม กิโลเมตร ผ่านหมู่บ้านผาเดื่อจากนั้นเดินทางจากบ้านอีก้อสามแยก ทางขวาไปหมู่บ้านเทิดไทย ตรงไปดอยแม่สลองระยะทาง สิบ กิโลเมตร รวมระยะทางจากเชียงราย หกสิบสี่ กิโลเมตร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากกันอีกนะคะ